สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ปราสาทปักษีจำกรง ตรงหน้าเมืองพระนครหลวง หรือ Angkor Thom ที่เรารู้จักกันนะครับ ปราสาทหลังนี้มีความสำคัญยังไง มีรูปแบบสถาปัตยกรรมยังไง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ จริงๆมันมีตำนานของของ การสร้างปราสาทปักษีจำกรงนี่นะบอกว่า มีเจ้าชายองค์หนึ่งหนีศัตรูมาแล้วก็มาหลบอยู่ในพื้นที่แถบนี้ ทีนี้ศัตรูเนี่ยก็ตามล่ามาจนถึงบริเวณนี้ ปรากฏว่ามีพญานก นกอ่ะก็บินอยู่ตรงตามพื้นที่ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยจนกระทั่งศัตรูแบบเหมือนกับเบี่ยงเบนความสนใจอ่ะก็เลยมัวแต่ไปยุ่งกับนก เจ้าชายก็เลยมีโอกาสที่จะหนี ออกมาจากการตามล่าของศัตรูได้พอกลับมากู้ ชาติบ้านเมืองเสร็จมาขึ้นครองราชย์นะครับ ก็เลยสร้างปราสาทนี้ขึ้นมานะก็เลยตั้งชื่อว่าปักษีจำกรงก็คือเหมือนกับเป็น ปักษีนี่คือนกอ่ะ นะนะครับแต่ความจริงเนี่ยตามประวัติศาสตร์ก็บอกว่าสร้างขึ้นในรัชกาลของพระเจ้าหรรษวรมันที่ 1 ซึ่งเป็นราชโอรสของพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งที่สร้างปราสาทพนมบาแค็งอยู่ข้างๆนี้นะครับดังนั้นตำแหน่งที่ตั้งของเนี้ยก็เลยกลายเป็นที่ที่อยู่ใน ใกล้ๆกับตีนเขาของพนมบาแค็ง ทีนี้ นะครับในรูปแบบสถาปัตยกรรมเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ไม่ใหญ่โตมากนักนะเมื่อเปรียบเทียบกับพนมบาแค็งแต่ว่ามันมีความสำคัญสำคัญยังไงล่ะก็คือว่า มันเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบ พีระมิดเสร็จ นะครับบางคนนักประวัติศาสตร์จะกำหนดอายุอยู่ในสมัย Koh Ker เป็นพีระมิดเสร็จที่ตั้งอยู่บนดิน น่าจะสำเร็จในอาคารรุ่นแรกๆเพราะว่าช่างขอมเนี่ยพยายามดีไซน์การจำลองภูเขาแบบลักษณะของการทำฐานซ้อนชั้นขึ้นมาเยอะๆแล้วทีนี้เนี่ย ยุคแรกๆเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าด้วยความที่สถาปัตยกรรมมันมีขนาดใหญ่อาคารมันมีพื้นที่กว้างขนาดใหญ่เนี่ยมันก็พังลงมามันก็ทรุดตัวดินมันทรุดตัวนะครับทีนี้พีระมิดเสร็จเนี่ยสำเร็จครั้งแรกคือที่พนมบาแค็ง แต่ว่า footing เนี่ยหรือฐานล่างเนี่ยมันเป็นภูเขามันเลยแน่นดินมันเลยแน่นแต่ที่เนี่ยสร้างบนดินนะครับก็เลยถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นรูปแบบการจำลองภูเขาเนี่ยที่สำเร็จขึ้นมานะครับบนพื้นราบได้ ซึ่งมันก็จะส่งอิทธิพลต่อไปสู่การสร้างปราสาทอีกหลายๆแห่งเลยในเมืองพระนคร อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ถ้าเราเดินขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้เห็นไหมมันจะมีรูเสา ตรงนี้เดินขึ้นไปปั๊บตรงนั้นก็เป็นทางออกเนี่ยไม่ใช่กำแพง
ทางออกคืออะไร
คือคือมันเป็นทางออกของตัวตัวตัว เขาเรียกว่าธรณีประตูของอีกด้านหนึ่งของตัวโคปุระ
ไม่เข้าใจ
ก็คือเราอ่ะคนโบราณจะเดินผ่านนี้ใช่ป่ะแล้วก็เข้าไปในตรงนี้
อ่ะ
เข้าไปเสร็จตรงนี้มันจะต้องพื้นเนี่ยมันจะต้องสูงแต่ด้วยความที่มันเป็นอิฐ มันอาจจะมีการแบบพังทลายเพราะตรงนี้เป็นฐาน footing
อ่า
ไอตัวแท่นเนี้ยต้องอยู่ข้างบน
อ๋อ
แล้วก็เราก็เดินออกด้วยประตูนี้ก็เพื่อเข้าไปสู่ปราสาท
คือจริงๆแล้ว
ตรงนี้มันระดับของอาคาร
จริงๆแล้วมันคือระดับนี้ของอาคารแต่ว่ามันพังไปแล้วเราก็เลย
ใช่ ใช่
เราก็เลย ต้องปีนแบบนี้
ใช่ใช่มันจะล้อมเห็นไหมคะเห็นเห็นแนวกำแพงไหมจะมีกำแพงล้อมนั้นปราสาท
อ๋อ
ปราสาท ปักษีจำกรงอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวปราสาทประธานอ่ะมันจะมีอาคารประกอบด้วยแต่ว่าด้วยความที่มันมันเสื่อมสภาพตามกาลเวลามันก็เลยหลงเหลือหลักฐานบางส่วนเท่านั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเราเดินรอบ เราคงไม่ขึ้นเนาะ
ทำไมล่ะ
จะขึ้นไหม
ขึ้นสิ เราต้องขึ้น
สูงนะ
มันจะสูงแค่ไหนกันเชียว
การสร้างภูเขาจำลองเนี่ยคือภารกิจหนึ่งของกษัตริย์ขอมโบราณที่เหมือนกับว่าสมมติขึ้นครองราชย์มาแล้วเนี่ยจะต้องมีการสร้าง สิ่งก่อสร้างขึ้นมาเพื่อถวายแด่พระเจ้าตามที่ตนนับถือซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูบางพระองค์ก็นับถือศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องสร้างสิ่งก่อสร้างที่เหมือนกับสูงเสียดฟ้าขึ้นไปเป็นลักษณะของรูปทรงเป็นพีระมิดเพื่อเหมือนสะท้อนกับเป็นวิมานของพระเจ้าในการสื่อสารระหว่างกษัตริย์ พราหมณ์ที่มีต่อพระเจ้าที่ตนนับถือ ดังนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพระราชอำนาจของกษัตริย์ในแต่ละรัชกาลว่าจะมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่จะเกณฑ์คนงานมาก่อสร้างปราสาทได้ใหญ่ขนาดไหน อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นภารกิจหลักของกษัตริย์ของโบราณ นั้นแต่เราดูไกลๆนะมันเหมือนเป็นปราสาทเล็กนะแต่ว่าเข้ามาอยู่ในระยะประชิดเนี่ย
เออ
มันไม่เล็กนะเขาเคยขึ้นไปแล้วสูงเหมือนกันนะ เราอยู่บน ปราสาท ปักษีจำกรงนะครับ สิ่งที่ขึ้นมาแล้วเราจะเห็นนี่ก็คือจารึกของพระเจ้าหรรษวรมันที่ 1 ในที่กล่าวถึงการสร้างปราสาท ต่างๆแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็น พื้นที่ของ เอ่อ ที่ประดิษฐานรูปเคารพนะครับปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงการใช้พื้นที่แล้วก็มีการนำพระพุทธรูปมา ประดิษฐานอยู่ภายใน นะครับ เห็นปราสาทหลังเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ก็ค่อนข้างที่จะ สูงอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราดูมุม ของการลงลงไปนะครับว่ามันจะสูงขนาดไหนพีระมิดเสพบนดินที่เรามองเนี่ย นะครับอาจจะดูเตี้ยๆเนาะแต่ปราสาทอื่นนี่จะมีความยิ่งใหญ่กว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลย นะเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันครับ ทั้งหมดก็คือรายละเอียดของ ปราสาทปักษีจำกรงนะครับที่พาไปดูมาเมื่อสักครู่ ดูสภาพ นะนี่ขนาดปราสาทเล็กๆนะ นะครับแต่ความจริงเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบปราสาทปักษีจำกรงที่สร้างในรัชกาลของพระเจ้าหรรษาวรมันที่หนึ่งเนี่ยกับปราสาทในยุคหนึ่งนะครับก็คือ อ่ามันจะมีปราสาทธมที่เกาะแกเนี่ยความสูง สัดส่วนอาคารนี่แตกต่างกันลิบลับเลย นะครับอันนี้คือเป็นช่วงในรัชสมัยที่มันมีปัญหาทางด้านการเมืองมาต่อมาเนี่ยย้ายราชธานีจากยโสธรปุระตรงเนี้ยนะครับไปอยู่ที่ นครชอกกัญญาหรือเกาะแกที่เรารู้จักกันในปัจจุบันแล้วก็พระองค์ก็โปรดให้สร้าง พีระมิดเซป บนพื้นดินที่มีขนาดใหญ่กว่าที่นี่หลายเท่าเรียกว่าปราสาทธมนะครับอันนี้คือถ้าใครสนใจอยากไปศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ในช่วงก่อนการสร้างมหาปราสาทนครวัดนะครับในช่วง ของพระเจ้ายโสวรมันหรรษาวรมันในพื้นที่บริเวณพนมบาแค็งแล้วก็พื้นที่เกาะแก่คุณก็จะเห็นเรื่องราวต่างๆนะครับที่ถ่ายทอดผ่านสถาปัตยกรรมโอเคนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูปราสาทต่อไปนะครับปราสาทแรกเราก็สภาพ หมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปต่อไปที่ต่อไปว่าจะพาไปดูที่ไหนบ้างนะครับกดติดตามนะครับ อันนี้โฆษณาไว้ นะครับก็คือเป็นหนังสือประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมตะวันออกนะครับซึ่งก็เขียนด้วยตัวเองนะนะครับของอาจารย์วิโรจน์นะครับเขียนขึ้นมา ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมนะครับที่เป็น แต่ละประเภทในตะวันออกนะครับก็จะมีรูปมีอะไรต่างๆนะครับเกร็ดสาระสำคัญนะครับแนวคิดการพัฒนารูปแบบต่างๆของสถาปัตยกรรมแต่ละประเภทในตะวันออกอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในชุดข้อมูลที่เอาไว้ค้นคว้าหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางในการที่เวลาเราเดินทางไปแต่ละที่นะครับก็จะมีสถาปัตยกรรมหลายหลายอย่างมากนะครับซึ่งเดี๋ยวอนาคตจะ พิมพ์เป็นในรูปแบบ อีบุ๊กนะครับซึ่งมันก็จะสะดวกในการที่จะพกพาไปไหนต่อไหนนะเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันก็จะโหลดได้นะครับเราก็จะเก็บเอาไว้เวลาเราไปไหนก็ไม่ต้องแบกหนังสือเล่มโตๆไปนะครับอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนเนาะถ้าใครสนใจก็ลิงก์ข้างล่างนะครับ นะ ส่วนถ้าใครสนใจฉบับที่มันเป็นรูปเล่มสมบูรณ์นะครับก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันข้างล่างนะก็จะมีรูปเล่มสมบูรณ์ให้นะอันนี้ก็มีทางเลือกให้ นะครับโอเคประมาณนี้